นี่เหรอคะประเทศไทย เขาไม่ให้หนูขึ้นรถนะตอนนี้
49อ้วน สองอัน
หนู
49ซื้อตั๋วสองอัน
จะกลับรถหนูจะกลับเพชรบูรณ์
ไม่เติมไม่ไปก็ไม่ไปแต่ล็อกไม่ติดล็อกไม่ติดแล้ว
ไม่ต้องถ่ายค่ะ ไม่ให้หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย นี่เหรอคะคนไทยอะ ทำไมคะ หนูเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวาน หนูเดินทางมาจากพระภูหอ แล้วหนูจะเดิน ทางกลับเพชรบูรณ์วันนี้ แต่พนักงานรถไม่ให้หนูขึ้นรถหนูซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย ทำไมคะ พนักงานคนนี้เขาบอกให้หนูไปคืนตั๋วเขาไม่ให้หนูกลับค่ะ แล้วหนูจะกลับยังไงคะ สาเหตุเพราะอะไร เพราะอะไรหรอ หนูเพิ่งมาเมื่อวานอ่ะ หนูไม่ได้เป็นโรคติดต่อนี่คะหนูก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา เพราะอะไรอ่ะคนอื่นเขาขึ้นรถได้หมดแต่หนูทำไมถึงหนูขึ้นรถไม่ได้ รถคันนี้นะคะป้ายทะเบียนนี้ค่ะ เพราะอะไรเหรอ หนูแค่ไม่เข้าใจอะค่ะ ว่าทำไมอะ หนูขึ้นรถเวลานี้ 4 โมงเย็น ป้ายทะเบียนนี้เลยอะ เขาว่าเขาไม่ให้หนูกลับ